ไม่ใช่พี่ป๊อปนะ เอาเท้ามาเหยียบ
โอ้ได้เหยียบแน่นอน
เลย
โอเค
โอเค
แล้วก็
กูได้เหยียบ
ขอฟันธงว่าเจเป็น แต่ว่าถ้าสมมติแป้งอยากเอาเท้ามาเหยียบหน้าจัดไป จัดไป
ผมล้างเท้ารอเลยเนี่ย
พี่
ไปแล้วนะ
ผมล้างน้ำตาไหล
รองเท้าข้างล่างแล้ว
ผมล้างเท้ารอเลย ใครเป็น Crewmate again and again and again เราไป Engine Room ดีกว่าอุ้มอยู่กับใครเนี่ยอยู่กับโอป้าวะชิบหายแล้วโอป้านี่ถ้ามันเป็นฆาตกรนี่มันฆ่าเร็วมากเลยผมต้องรีบหนีก่อน ผมไปให้ไกลที่สุดสุดล่าฟ้าเขียว ทำความสะอาดครับตอนนี้ตัวสกปรกอยู่ Dirty เฮ้ยมาเซอร์ ที เอ็ม พี ว่ะมาทำอย่างวะ อาบน้ำทีละคนบ่ เอออาบน้ำหน่อยดิ ผมได้สะอาดสะอ้านบอกเลยนะ ทีมพีไม่น่าใช่วะไม่งั้นไม่ก็ต้องซุบซวบแต่ว่ามาเซอร์มันก็อยู่แถวนี้นะ ชอบมี quest ตรงเนี้ยแล้วคือแบบตรงนี้นะบอกเลยนะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมานะ ไม่เหลือครับไม่เหลือซากครับผม เราจะไปตรง ห้อง shower เหรอ เรายังมี quest ตรง ห้องอาบน้ำอยู่นะครับผม อู้ อู้ไวมาก
ทุกคนจานเจวิ่งตามผมหนักมากไม่รู้ต้องมีอะไรสักอย่าง
อะไรก็เราทรงผมเดียวกันเราจะวิ่งไปด้วยกัน
ว้ายพี่ตาย
โอ้ยใครแค้นมั้งใครใครมีความแค้น
ไม่ได้เป็นรอบนี้ผมไม่ได้เป็นแล้วนะ
คือพี่ที่ไม่ได้เป็นนะพี่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอป้าอะไรอะ
โอป้า reflex ไวอีกอะ
ผมว่าจานเจแน่ๆเลยครับเขาเดินตามคนอื่นครับ
พี่เจเย็นนะพี่เจฟังฟังหนูก่อนพี่ฟังหนูก่อนนะ
เฮ้ยปกป้องหรือเปล่าเนี่ยปังเจเป็นปะเนี่ยปังเจ
ไม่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 พี่ฟังหนูก่อนคือหนูอ่ะวิ่งมาจากห้อง cargo ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาพี่ชาโมเห็นหนูโหลดไฟล์ใช่ไหมพี่
อ่ะพี่ก็พี่ก็เสียบเสียบแฟบอยู่
อ่ะแล้วหนูอ่ะก็เห็นพี่อเล็กกับวิ่งสวนขึ้นไปทางห้อง
อ่ะงั้นโหวตอเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแป้ง
ไม่จบเลยอ่ะ
หลักฐานอ่อนมาก
ใจเย็นหน่อย
สวนไปหนูรู้ว่าเขาจะฆ่าพี่ชาโม่เว้ยพอหนูขึ้นไปปุ๊บ หนูยังไม่ออกมาจากห้องน้ำนะขึ้นไปดูอ่ะพี่ชาโม่ไม่ตายหนูเลยวิ่งกลับลงมาแล้วไฟมันดับแล้วหนูก็เดินวนมันมีปุ่ม report ได้ขึ้นอ่ะหนูก็เดินวนหาวนหาวนหา
ผมก็ปุ่ม report ขึ้นเหมือนกันแต่ผมยังไม่ได้กด
ใช่แล้ว มันก็มีศพสีม่วง
สีม่วงอะ
สีม่วงเหรอสีม่วง
สีม่วงมันเกิดขึ้นมาเนาะ
ผมอะ
เนี่ย
แต่ผมมาพูฟให้จอได้ครับ
ครับ
เขาไม่เป็นแน่ๆ
ทำไม
เพราะที่เขาเจอผม เอาผมโหวตมาสเตอร์เจครับ
ทำไมอ่ะ
ว่าพี่อเล็กเป็น
ตอนแรกอ่ะมันมีคนเกิดอยู่ห้องห้องแดงอ่ะหลายคนนะมีดำแดงอีกสีหนึ่งใคร
อเล็กไม่น่านะอเล็กอเล็กมายืนดูผมอาบน้ำมาอยู่ๆก็มายืนดู
แป้งอ่ะเกิดไอ้ตรงที่เป็นประตูสีแดงนะไม่เจอใครเลยไม่มีใครเกิดตรงนั้นเลย
เอ้าพี่แป้งโกหกแล้วพี่แป้งเกิดกับผมมาสเตอร์แล้วก็พี่จุ๊บแจง
ประตูแดงนะ
ไม่ใช่สีส้ม
แดงทางซ้ายตรงที่เครื่องเล่น
ประตูสีแดงที่สามารถออกไปทางห้องน้ำได้นะ
ไอ้ผมถาม
เกิดจากตรง
quest ล้างรูปมันต้องทำยังไง
แดงสามห้องไม่ไม่ไม่พี่เกิดแดงสามห้อง
คนที่เกิดกับเราสีส้มไม่ใช่หรอ
ว้ายอะไรอะไรเนี่ยอู้อู้พี่สีน้ำตาลนะเนี่ยพี่สีน้ำตาลนะเนี่ย
ถามหน่อยไอ้ quest ล้างรูปมันทำยังไง
เอาไปแช่แล้วก็รอหนึ่งหนึ่งนาที
เฮ้ยเจถ่วงเวลาหรือเปล่า
เฮ้ยหมดเวลาหมดเวลา skip แล้วกัน
ถ่วงเวลาหรือเปล่าดิ
skip แล้วกันไม่รู้ละ
หมดเวลาครับหมดเวลา
อ่า skip ก่อนก็ได้อ่า skip ก่อน
เออ skip ไป
เฮ้ยมาสเตอร์
นั่นไงแล้วใครผมโดนนัว
สองโหวตเหรอ
มีคนโดนนัวมีคนโดนนัว
ผมโดนนัวช่วยผมด้วย
ใครโหวตผมเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ผมโดนนัวยับเลย
โอเคเราต้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไป kitchen ดีกว่าอุ้ยอยู่กับใครอยู่กับมณีวะเอ่อ kitchen โอ้แถวนี้มี quest พอดีเก็บถุงขยะไปทิ้งนะครับผมดึงหูโอเคแล้วก็เก็บปืนนะฮะโอเคครับโอเคครับเรียบร้อยครับผมอเล็กไม่น่าเป็นนะ
โอเค
สายไฟสเดลทีนี้เราตรงนี้หมดแล้วเหลือตรงกลางแล้วนะครับเดี๋ยวไปตรงหัวยานก่อนไม่ใช่หัวยานเดี๋ยววอล quest ไหนวะเอาตรงนี้เฮ้ยชาโมคุงกับมาเซอร์ตอนนี้อยู่กับผมนะครับผม
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
เอ้ยนั่นไงโอ้มณีต้องเห็นแล้วมณีโอ้โหยังไม่ยังไม่ทันโดดเลย
คนที่ตั้งใจทำภรรยาเราตายไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันแกเจอที่ไหนแกเจอที่ไหนดู
เฮ้ยปางต้องเห็นแล้ว
เจอกับปาง
ที่มันมีเพชรพี่โบไม่ต้องพี่โบไม่ต้องหนูว่าพี่โบต้องเป็นหนึ่งในฆาตกรเพราะว่าหนูวิ่งเข้ามาศพมันอยู่ใช่ไหมแล้วฆาตกรอ่ะกำลังจะโดดลงโดดลงท่อแต่หนูอ่ะมองไม่ทันว่าใครแต่พี่โบวิ่งออกมาจากห้องนั้นแล้วเขาไม่โหวตศพ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ตอนที่ออกตอนที่ออกคืองี้คุณอย่ามามั่ว
หนูไม่ได้มั่วพี่
ตอนผมเข้าไปอ่ะผมเห็นอยู่สองคนในนั้นแล้วผมแล้วผมเดินออกมาแต่ตอนแรกอ่ะสองคนในนั้นมันยังไม่ตาย
ใคร
เนี่ยแล้วคุณอยู่ดีๆมาโบ้ย
บอกว่าผมจะบอกว่าหนึ่งในนั้นมีพี่แป้งในนั้นด้วยพี่แป้งผมเจอพี่แป้งอยู่หน้ายานครับผมทางซ้าย
ใช่
แล้วก็เจอพี่ไม้อยู่ตรงนั้นด้วยใกล้ๆเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะเหมือนอเล็กพยายามจะปกป้องพี่ชาโม่หรือเปล่าอ่ะเวลามีคนสงสัย
ไอ้ไม่เจเป็น
ไม่พี่บอกว่าพี่โบพี่โบอยู่กับสองสามคนอ่ะใครอีกคนหนึ่งของพี่อ่ะ
อเล็กหรือเปล่าอเล็กเห็นได้ยังไงอเล็กเห็นได้ยังไง
ไม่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 แป้งอยู่หน้ายานคนเดียวแล้ว แล้วอเล็กอะเดินเข้ามาแล้วเหมือนอเล็กอะไม่ยอมเดินเข้ามาสุดอเล็กก็เดินออกไปก่อนตรงประตู
ผมมาเจออเล็กตอนตอนหน้าทางเดินตอนแรก
เนี่ยเขาปูให้กันอ่ะดูดิ
ผมบอกให้
ไอเจเป็นพวกคน
มีข้อมูลเนี่ย
จานเจเป็น
ขอข้อมูลหน่อยข้อมูลแหบ
คือตอนเริ่มเกมผมอะผมสังเกตแป้งอะมีอาการแปลกๆครับ ผมไป เว้ยแล้วเขามาทำเป็นเนียนไปซ่อมกับผมแต่ผมซ่อมแบบด้วยความรวดเร็วอะแต่เขาเสร็จผมเสร็จปุ๊บเขาเสร็จตามได้ไงมันเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวทัชชี่
เป็น
พี่ทัชชี่
ชี่ใจเย็นๆก่อนนะ กินน้ำผึ้งมะนาวก่อน
ถ้าแกบอกว่าพี่แป้งอยู่กับแก
แหบเกิน
แกไม่ฆ่าแกแกคือคนที่น่าฆ่าที่สุดเลยถ้า
เอาไง
ฉันว่าแกน่าจะตายแล้วแหละ
มันคูดาวมาตอนแกก็เลยเดินมาหาแกตอนแรกมีแป้ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอย่ามามั่ว
ตอนนี้ฉันสงสัยสองคนพี่ชาโมกับ ที เอ็ม พี
หนูเอาพี่ชาโมออกก่อน
มาเซอร์
พี่โอป้า
แล้วพี่ชาโมออกด้วย
แป้งอะไร
สีแดงน้ำตาล สารช่วยผม
ทุกคนพี่ชาโมเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้พวกฆาตกรมันจะโหวตหนูเห็นไหมเห็นไหมฆาตกรสองคนมันโหวตหนู
โหวตฉันวะเนี่ย
ผมว่าพี่
ฉัน
โอป้าครับ
เลยนะ
มั่วมาก
โคตรมั่วตานี้แบบ
หรือเปล่า
มั่วเกินแป้ง
คือหลาย
ไม่รู้
แป้งมั่ว ไอ้เจมันคือไอ้เจ โถไอ้เจ แต่เจกับอเล็กอะไม่น่าเป็นทั้งคู่เพราะว่า ถ้าเป็นน่ะมันต้องฆ่าผมแล้วตอนที่ผมอาบน้ำทีเนี้ยอเล็กไม่ได้เป็นไงแต่ไอ้เจมันเหมือนกับ มันพยายามจะหาคนที่แบบว่าเดินไปด้วยสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยนอ เนียนไงเนียนไง ไป perfect เว้ยเร็ว perfect จะเร็วมาก เรียบร้อยผมตามแล้วผมตามคนแล้ว มาเซอร์ว่ะ วันนี้โดนไหมนั่นไงแล้วโถ พวกคุณน่ะ อืมอืออืออ้าวจูบิจูบิต้องลง จูบิไม่ลงอ่ะ จูบิลงเถอะ อ่า คือถ้าจูบิลงอ่ะคุณรู้เลยนะว่าใครฆาตกร คุณไม่ลงไงเรา เอ๊ะ หรือจูบิเป็นวะ น่าใช่มั้ง เปิดประตูเลยนานขนาดนั้นน่ะลูก เอาวะเขาต้องมาแล้วเขาต้องมาแล้วจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้นะครับ
ในฐานะที่ ที เอ็ม พี ถ้าไม่เป็นผู้ทรงศิลป์เขาก็เป็นได้แค่ครูเมทธรรมดา เขาขอให้ข้อมูลที่สำคัญครับผม
ครับผม
ผม
อะไรอะครับ
ผมไปเก็บผ้ามาเยอะมากกว่าที่จะมาตากผ้านะครับพี่แต่พี่แป้งตากผ้าทิพย์ตั้งแต่แรกเลยครับไม่เคยไปเก็บครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ปังตายเหรอเดี๋ยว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 
ครับ
ปางพี่เห็นปางอยู่ครั้งสุดท้ายกับ
ปางยังเดินกับจุ๊บแจงอยู่เลยที่เดินที่เดินคู่กันตอนแรกอ่ะคือพี่อ่ะเก็บผ้าอยู่ปุ๊บพี่ทำ quest กับพี่ป๊อปตรงที่แบบส่งไอ้ดึงสายไฟตรงนั้นมันจะมีที่ดึงสายไฟพอเสร็จปุ๊บแป้งเห็นอเล็กอะเดินมาแป้งก็กลัวเว้ยแป้งก็เลยเก็บผ้าไว้ก่อนแล้วก็ไปอยู่ไอ้ตรงที่เป็นเอ่อที่มันเป็นลิฟต์เลื่อนอะลิฟต์เลื่อนซ้ายขวาแล้วก็เจอทัชชี่คือแป้งอะให้อเล็กไปก่อนแล้วค่อยเอาผ้าไปเก็บเพราะว่ากลัวโดน
พี่ไม่เคยไปเก็บผ้าเลยแต่พี่มาตากแล้ว
แจงเห็นค่ะไม่พี่แป้งไม่ได้เป็นพี่แป้งไม่ได้เป็นพี่แป้งอยู่กับแจงพี่แป้งไม่ได้เป็นพี่แป้งอยู่กับแจงตลอดเลย
มโนทิพย์
ปางตายตอนแล้ว
แล้วคนทิพย์นะ
คนที่เห็นปางครั้งสุดท้ายแล้ว
ผม
พี่เห็นปางครั้งสุดท้ายอยู่กับอเล็ก
ผมรู้ละ
แป้ง
อะไรวะเนี่ย
จู เป็นสองคนครับ
ไม่ใช่ครับแกไม่ได้เป็นป้าฉันอยู่กับแกแทบจะตลอดเวลาฉันไม่เคยคิดว่าแกจะเชื่อใจกันเลย
ให้หมดหมดแป้งแป้งก่อนครับผมว่าแป้งกับจุ๊บ
คนออกทีละคน
เป็น
แต่ว่าอเล็กเป็นพี่แป้งไม่ได้เป็นแน่ๆพี่โอเล็กแกอย่างมั่วแกจะเป็น
แป้งออกก่อน
เจอเล็กเป็นพี่ทำ quest อย่างสนุกสนานมาก
ฉันก็สนุกสนานเหมือนกัน
อะไรเนี่ย
กับแมวกบ
เล็กโอ้
มันก็
อเล็กเป็นอเล็กเป็น
แป้งตากผ้าทิพย์
ไปเลยแล้วไข่นี่อะไรเนี่ย
แป้งแป้งทำ quest ทิพย์แป้งทำ quest ทิพย์
ไป engine engine เฮ้ยผมเสร็จแล้วเหรอวะเอ้ยผมเสร็จหมดแล้วว่ะเอ้ยผมตามมาเซอร์แล้วอีกคนนึงไม่รู้ว่าใครอันนี้ตูนโอเคเฮ้ยมาเซอร์อยู่กับโอป้าสองคนนะครับตอนนี้มาเซอร์น่าติด cooldown อยู่เพราะว่า cooldown ฆาตกรเขาเนี่ยประมาณสี่สิบวินาทีสามสิบห้าวินาทีถ้ามาเซอร์ยังไม่ฆ่าโอป้าเนี่ยก็ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเป็นด้วยกันแต่ถ้าเขาฆ่าเนี่ยก็คืออีกคนนึงไม่รู้แล้วแหละว่าใครเอาวะนั่นไงโอ้โหเขารอ cooldown แล้วเขาก็ไปเลยครับผมเขาไปเลยฮะแล้วโอป้าคืองงครับผม <laughs> คาที่ครับนี่ฮะแล้วเขามาตรงนี้แล้วฮะเขาทำตัวเนียนๆเงียบๆนะครับโอ้โหเขาทำตัวเนียนๆเงียบๆนะครับจังหวะแบบนี้นะฮะเอาว่ะแล้วเขาก็ยังนิ่งอยู่นะครับเขายังคงรอลิฟต์เอ้ยเขาปีนขึ้นไปแล้วว่ะเขาจะเล่นอะไรฮะต้องดูว่าแผนการร้ายของมาเซอร์ครับเขายังไม่เล่นนะครับเขาเข้าไปข้างในโอเคเขาจะมากดปุ่มไหมเขาไม่ว่ะเขามาดูคนนะฮะเหมือนเหลือเขาคนเดียวนะแต่แบบเขาเขาเล่นเกมคนเดียวเลยฮะตอนนี้ฆาตกรอีกคนนึงเรายังไม่รู้นะว่าใครเรายังบอกไม่ได้ตอนนี้ไฟดับด้วยนะครับไฟดับด้วยนะฮะแล้วก็ไปต่อครับ คือไม่รู้ว่าชาโม่เป็นฆาตกรด้วยหรือเปล่าถ้าชาโม่เป็นฆาตกรตอนนี้เท่ากับว่าเหลือเจคนเดียวนะฮะแต่ถ้าชาโม่ไม่ได้เป็นเนี่ยฆาตกรเหลือสองเหมือนเดิมนะครับชาโม่ไม่โดนโหวตสองรอบแหละน่าสงสาร เอาวะ ที เอ็ม พี ยังอยู่ เฮ้ย
จานเจจะทิมผมแล้ว
ทิมเทิมอะไรล่ะหาคนยังไม่เจอเลย
ผมวิ่งหนีจานเจไปแล้วไอ้ผมวิ่ง
เอาตรงเอาตรงรอบเนี้ยอเล็กไปเหอะพี่ว่าอเล็กนั่นแหละเป็น
โอ้ย
ผมแบบเป็นได้แค่ผู้ทรงศีลหรือเป็นครูธรรมดาได้แค่นี้
แกบุ้ยแหลกเลยอะ
ผมแล้วครับอีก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 เรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้เนี้ยจานเจเดินเลยผมไปแล้วนะครับผมแล้วเหมือนเขาไปดูว่าห้องข้างๆไม่มีคนแล้วเขาเดินกลับมาตรงที่ที่ผมอะอยู่ ผมก็ไปดูเขาอยู่ครับ
เจอกันไม่ถึงสอง
ไอเจเป็น
แต่ขอพูดคำนึงได้ป่ะรู้สึกรู้สึกแบบสมน้ำหน้าโอป้ามากเลยอะถูกคนไหมล่ะ
เป็นครับผมแป้งกับจุ๊บแจงเป็น
ไปหาพี่แล้ว
แป้งกับจุ๊บแจงเป็นไหมล่ะโอป้า
พี่พี่พี่แป้งกับเป็นแน่ๆพี่แป้งตากผ้าทิพย์ครับ
อะไรอะไรโหวตพี่ก็ได้อะ พี่ยอม
หมดหมดพี่ก็ได้อะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอบนี้ทุกคน skip กันผมก็รอดละเดี๋ยวเล่นกันทำ quest ตั้งใจนะโอเค
พี่ตั้งใจ
แล้วดีดี
ไม่ทัน
จบแล้วมั้งเนี่ย ต้องดูว่าจบเปล่า ถ้าจบ
เขาอยู่ด้วยกันหมดละก่อย
เฮ้ย
เอ้า
แสดงว่าชาโม่ ชาโม่เป็นนะชาโม่โดนโหวตออกจริงๆตอนนี้เหลือเจคนเดียวแล้วเนี่ย เหลือเจคนเดียววะตอนนี้ เราไปหาเจก่อนตามหาเจก่อนเจอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ตายแล้วอะต้องดูการวิเคราะห์ของ zbingz นะฮะกับจุ๊บแจงเขาก็ที่เหลือคนที่เหลือใครมั่งวะเนี่ย มีป๊อปอีกคนนึงนะครับการวิเคราะห์ของแต่ละคนเนี้ยป๊อปน่าจะขึ้นไปกดแล้วว่ะzbingz ผมว่าน่าจะกดแล้วนั่นไง เอาว่ะสี่คนสุดท้าย โอ้โห
คือผู้ทรงศีลที่แท้จริง
ตะกี้คุณยังว่าเขาอยู่เลย
เจจะบอกว่าแจงอยู่กับพี่แป้งใช่ปะแล้วก็มีพี่ป๊อปเดินมาพี่ป๊อปก็ไม่ได้ฆ่าใครนะ
พี่ป๊อปเป็นชัวร์
ไอ้แป้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้แป้งอีกแล้ว
เปิดไฟนะเมื่อกี้ผมเปิดไฟ
พี่ป๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ป๊อปเดินตามแป้งขึ้นมาถึงห้องที่จะตบปุ่ม report
ทำ quest
ไม่ตบถ้าแป้งไม่ตบเร็วขนาดนี้แป้งกลายเป็นน้องไก่แล้วทุกคน
แป้งอีกแล้ว
พี่ป๊อปพี่ป๊อปเดินตามแบบ
ไม่รู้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 
แนบชิดสนิทกัน ไม่ใช่พี่ป๊อปนะเอาเท้ามาเหยียบ
โอ้ได้เหยียบแน่นอน
โอเค
โอเค
แล้วก็
กูได้เหยียบ
ขอฟันธงว่าเจเป็นแต่ว่าถ้าสมมติแป้งอยากเอาเท้ามาเหยียบหน้าจัดไป จัดไป
จบเกม
ผมล้างเท้ารอเลยเนี่ย
พี่
ไปแล้วนะ
ผมล้างน้ำตาไหล
รองเท้าข้างล่างนะ
ผมล้างเท้ารอเลย
พี่พี่ไม่เอาอย่างนี้
อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ผมล้างเท้ารอเลยเนี่ย
พี่พูดอะไรนะ
ไม่จริงพี่ป๊อปเดินไปเอารองเท้าแล้ว
เนี่ยโคตรฮา เดี๋ยวถ้าคุณแก้กันไม่ได้เนี่ยคุณแก้กันไม่ทันเนี่ยคุณแพ้นะ คุณต้องแยกกันแก้นะภายในเวลาสามสิบวินาทีเนี่ย ถ้าภายในเวลาสามสิบห้าวินาทียังแก้ไม่ได้เนี่ยไอเจฆ่าเรียบ เพราะตอนนี้ไอเจติด cooldown อยู่
พี่ป๊อปเดินเดินลงไปหยิบรองเท้า
เจติด cooldown อยู่ตอนเนี้ย ใกล้ละใกล้จะหมดเวลาละ
จริงไม่จริง
อีกสักประมาณสิบวิอ่ะเจน่าจะหมดเวลา cooldown เจไม่กดด้วยเป็นไงล่ะเจรอ
ไอเจไอเจ
เจรอ เจรอ
มันอยู่ตรงนั้นนะจุ๊บ
เอาว่ะมาดูฮะ
จุ๊บแจงใส่พี่เป็นคนพี่เป็นคนไปเอง
เจไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับเจดักรอเลยฮะถ้าเกิดมีคนมาคือเจฆ่าเลยตอนเนี้ย
ไม่นะ
ไอ้มุดรูรอว่ะ
โอ้โหเจ
เอาว่ะเอาว่ะ
มันรอออกซิเจน
แป้งน่าจะไปอ่ะแป้งน่าจะไป แป้งน่าต้องวนมา นางก็ต้องวนมาฝั่งนี้
ปั๊บ ไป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 ใจเย็นใจเย็น
ยี่สิบสี่วิยี่สิบสี่วิ ยี่สิบสี่วินาที เอาว่ะ ดูซิว่าเขาจะมาทันหรือเปล่าครับนี่ฮะมาแล้วฮะ
ห้องแก๊ส
ตัวละครเด็กของเราครับตัวละครหลักของเราฮะ แล้วเขาไปไหนเนี่ยเขาไปไหนเนี่ยอีกสิบวินาทีนะคุณจะเดินเล่นไม่ได้แล้วนะ คุณต้องรีบแล้วนะครับคุณต้องรีบแล้วครับ เจยังโดดท่อเล่นอยู่ครับ
เจยาเจยาอยู่กับพี่ เจยาอยู่กับพี่
ไอ้ปีนคุณอะไรเล่น กูตลกมาก
พี่แป้งพี่แป้งเอาหน้ามาเดี๋ยวนี้เลย
โอ้แล้วผมเป็นได้แค่ผู้ทรงศีลจริง
ๆโอ้ ผมให้คุณเลือกเลยคุณเอาสบู่กินอะไรนะผมถูเท้ารอเลย
โอ้พี่โม่ผมแบก
คืออเล็กบอกพี่แป้งรัวๆแล้วพี่บอกพี่แป้งไม่ได้เป็นว่าพี่อยู่กับพี่แป้งตลอดเวลาไง
พี่บอกพี่บอก หนูขอโทษ
หายไปแล้วอ่ะพี่ป๊อปไปไหนเนี่ย
เอาช้างดาวหรือว่าเอา
เอาคุกกี้มาเนี่ยพี่
ไม่รองเท้ามาใช้แล้วด้วย
รองเท้าเอาอะไรก็ได้แต่ไม่เอารองเท้าแตะนะพี่
เอ้ย
ชอบว่ะชอบว่ะ
คุณ
ใส่ Converse รอแล้ว
จะจะบอกว่าพวกพวกคุณน่ะมั่วกันตั้งแต่แรกเลยเอาจริงๆอ่ะ ผมยังไม่ได้ฆ่า
อเล็กมันมีพิรุธ
ผมไม่ได้ฆ่าใครเลย
ปกติที่ผมบอกแล้วผมเป็นผู้ทรงศีลจริงๆ
เออ
พี่เชื่อ
ผมน่าเชื่อถือที่สุดแล้ว
อเล็กอเล็กเป็นผู้ทรงศีลไม่ได้
อ่ะ
อเล็กเป็นผู้ทรงศีลไม่ได้เพราะอเล็กมีผมอเล็กไปโกนผมเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ผมไปโกนผมออก
คือผมตอนแรกยังเดิน
กามไม่ไหวแล้ว